มาพี่น้อง มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศ วิวงามสถานที่พักผ่อนพี่น้อง แหล่งท่องเที่ยว เมืองเวียงคำพี่น้อง นี่คือสถานที่บ้านดอนกรวด หาดดอนกรวด เมืองเวียงคำ แขวงเวียงจันทน์พี่น้อง ไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเป็นแบบใด เพิ่นกำลังบูรณะใหม่พี่น้อง อันนี้คือทางลงนะพี่น้อง
โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวใหม่พี่น้อง
นี่คือทางลงหาด ทางลงที่เขาเจ้ามาบูรณะใหม่พี่น้อง
ที่หาด
ดุดลงเกตลงเฮ็ดอั่น เป็นทางลงย่างข้าม ไปสู่กลางดอนพี่น้อง นี่มันเป็นแม่น้ำเป็น เป็นเกาะเป็นดอนนะพี่น้อง นี่เป็นเกาะสองเกาะสามเกาะมันเป็นหลายเกาะหลายดอนพี่น้องแล้วสิพาย่างข้าม ไปเบิ่งอั่นบรรยากาศฟากนั้นพี่น้องเป็นแนวใดไปเบิ่งนำกันพี่น้องเด้อไปเลย อันนี้ก็ยังสร้างบ่ทันได้แล้วเสร็จสมบูรณ์พี่น้อง หาก็เริ่มลงมือสร้าง อันนี้จะเป็นอั่นขัวข้ามเป็นแบบแพข้ามพี่น้อง แพข้ามน้ำไปสู่เกาะเกาะหนึ่งพี่น้องจะเป็นเกาะ มันเป็นหลายเกาะพี่น้องมีสามเกาะสี่เกาะเลยพี่น้องเราก็จะย่างข้ามนี่เป็นแพนี่ซื่อๆแพลอยน้ำซื่อย่างข้ามมาสู่เกาะอีกเกาะหนึ่งซื่อพี่น้องบ่อนพักผ่อนสถานที่อั่นท่องเที่ยวเก่าพี่น้อง เมื่อก่อนก็เพิ่นก็เคยจัดงานนะพี่น้องอยู่นี่ล่ะบุญสงกรานต์แต่ละปีก็ก็เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดขัวข้ามมาพี่น้องพี่น้อง แพเฮ็ดสะพานข้ามมาสู่เกาะตัวนี้แล้วก็ข้ามไปอีกเกาะตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้อยู่เทิงๆเกาะมันจะเป็นบรรยากาศแบบนี้พี่น้อง เป็นวิวเป็นร่มเย็นดีพี่น้องกกไม้ก็ยังอุดมสมบูรณ์คือเก่ายังงามร่มเย็นดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังสร้างอยู่พี่น้องสร้างเป็นอั่นกระตูบนะพี่น้อง เป็นแคมป์เป็นตูบนั่งแต่ละจุดแต่ละจุดย้ายเลียนเลาะแคมน้ำไปแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลังสร้างกำลังเฮ็ดอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้แล้วดอกเพราะว่าสิเปิดปีใหม่นี่คือสิบ่ทันแล้วดอกพี่น้องน่าจะเป็นอั่นปีใหม่สากลพู้นล่ะ ปีใหม่สงกรานต์พู้นล่ะพี่น้อง เนี่ยฟืนไฟเพิ่นก็เอาเข้ามาแล้วเด้พี่น้องแล่นฟืนแล่นไฟเข้ามาหมดแล้วมีแต่เพิ่นกำลังสร้าง เป็นกระตูบ เป็นแคมป์เป็นตูบให้คนมานั่งพักผ่อนเลียนกันไปตามเด้อพี่น้องอาจจะเป็นร้านอาหารบ่เป็นบ่อนพักผ่อนล่ะพี่น้องนั่งชมวิวเบิ่งน้ำเบิ่งบรรยากาศสิอากาศมันร่มเย็นดีพี่น้อง อันนี้น่ะแม่นอั่น สายน้ำเงิมพี่น้อง สายน้ำเงิม โอ้ ลงมาแต่เทิงๆพุ้นพี่น้อง น้ำลงมาแต่เขื่อนไฟฟ้าน้ำเงิมหนึ่งพุ้นน่ะพี่น้อง เขื่อนไฟฟ้าลาวพุ้น นี่ก็เป็นสายน้ำใสใสเย็นเย็นน้ำนี่พี่น้อง นั่นนี่แม่นเกาะอีกตัวนึงพี่น้อง แต่ละปีก็เฮ็ดบุญใส่เกาะตัวนั้นล่ะ เป็นหาดตัวนั้นล่ะพี่น้อง หม่องมีกอไผ่หั่นน่ะ มีดนตรีเล่นดนตรีงานกันแต่ละปีอยู่หั่นน่ะ อันนี้มันเป็นแม่น้ำออกเป็นสองแยกเป็นสามแยกนะพี่น้อง แม่น้ำสามสายนะพี่น้อง พู้นลงมาเทิงๆพุ้นละแม่นอั่นขัวข้ามสะพานข้ามอันระหว่างกับเมืองอั่นเวียงคำนี่แหละพี่น้อง ฟากนี่แหละแม่นอั่นบ้านปากกะยุง ส่วนข้ามมาอยู่ฟากซ้ายมือนี่ก็แม่นบ้านอั่นเมืองเก่าพี่น้อง ฟากนี้ปากกะยุง ฟากนี้ละเมืองเก่า อันนี้เป็นขัวข้ามสะพานข้ามอันน้ำเงิมแหละพี่น้อง น้ำก็มาแต่เทิงพุ้นล่ะ มาแต่เขื่อนไฟฟ้าน้ำเงิมพุ้นล่ะ ไหลลงมานี่พี่น้อง มันหักน้ำใสเย็นสะอาด เป็นหินทั้งพื้นนี่ ลงไปก็บ่ขุ่นนะพี่น้อง น้ำก็บ่ขุ่น มีแต่หินนะอยู่ข้างล่างนะ ก็เย็นอุดมสมบูรณ์ดีพี่น้อง น่าพักน่าเซาอยู่ดอก บรรยากาศก็ดีดี เอาไว้โอกาสหน้าแล้วข้าพเจ้าสิมาเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ ความคืบหน้าเป็นจั่งใด เป็นตามาพักมาผ่อนบ่ แล้วสิให้ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ชมบรรยากาศแค่ๆนี้ไปก่อน ชิลๆเย็นๆก่อน สบายดี